มหัศจรรย์กรรมฐาน แก้เคราะห์ก่อบุญหนุนชีวิตตอน อย่าท้อเมื่อเกิดเวทนา ทำกรรมฐานถึงจะก้าวหน้า โดยหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม ท่านทั้งหลาย อุปสรรคใหญ่อย่างหนึ่ง ซึ่งผู้ทำกรรมฐานต้องเจอนั่นคือเวทนา เวทนาอาศัยรูปเกิดเวทนา สัญญา สังขาร ปรุงแต่งมันจึงจะปวด ถ้าหากว่าไม่มีรูปอยู่ ไม่มีกาย มันจะปวดได้อย่างไร มันต้องมีกายประกอบด้วยนาม ปรุงแต่งขึ้นมามันจึงปวด ไม่ใช่นั่งเฉยๆ ไม่พลิกเลย มันก็ต้องปวด ปวดก้นบ้าง ปวดขาบ้าง เป็นอย่างนี้เป็นต้น ปวดก็กำหนดว่า ปวดหนอ ปวดหนอ ถ้าปวดหนักเข้าก็กำหนดว่า เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป จะได้รู้ว่าเหตุที่ปวดนั้น เพราะไปทำอะไรมา เดี๋ยวมันจะบอก จะได้รู้เวรกรรม ให้ตั้งใจกำหนด ตั้งสติไว้ มันจะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป รูปนามจึงจะแยกออกไป เวทนาก็แยกออกไป เราจะไม่ปวด อุปาทานก็จะไม่ไปยึดอีกต่อไป แต่บางรายปวดหน่อยก็เลิกละ อย่างนี้ท่านจะได้อะไร ต้องกำหนดอดทนสู้เข้าไว้